ผู้ชมเช้านี้จะ พาท่านมาดูบอนกระดาษด่างนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีด่างเส้นสีเหลืองนะครับอยู่ข้างๆนะครับ เป็นบอนกระดาษที่ใบใหญ่มากนะครับ นำมาปลูกไว้ประมาณครึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้หน่อเขากำลังแทงออกมานะครับ นะครับ หลังจากที่เราขุดที่ป่ามาปลูกนะครับไว้ ตอนนี้หน่อกำลังแทงออกมา ใบใหญ่มากนะครับบอนกระดาษ ครับ เห็นไหมครับ มันด่างเป็นเส้นๆนะครับ ปลูกไว้ประมาณสี่ต้นนะครับอันนี้ต้นแรกนะครับ เราจะเห็นใบใหญ่มากนะครับบอนกระดาษนะครับ นี่ครับ ใบใหญ่ไหมครับเพื่อนๆนะครับ นำมาปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ครับต้นที่สองนะครับ นี่นะครับ ต้นที่สองกำลัง แตกยอดมาสองยอดนะครับเพราะว่าตอนที่เราเอามาเราตัดยอด ออกหมดนะครับ เรามาเป็นดุ้นนะครับดุ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากเรามาปลูกได้ไม่นานมันก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใบเขาก็สวยนะครับ ใบเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สวยไม่แพ้ต้นเมื่อกี้นะครับ นะครับอันนี้ก็เริ่มเป็นด่างเหลืองนะครับด่างเหลืองด่างทองนะครับ บอนกระดาษใบใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ต้นที่สามนะครับ ตอนเราเอามานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับเอามาปลูกนะครับหลังจากนั้นประมาณครึ่งเดือนมันก็ออกมา หนึ่งใบนะครับใบใหญ่ๆเลยนะครับ เราไปดูต้นที่สี่กันนะครับ นี่ต้นที่สี่นะครับใบเขาก็ยังไม่ออกนะครับ อันนี้เพิ่งมาปลูกใหม่นะครับ อันนี้ต้นที่สี่นะครับบอนกระดาษเราตัดมาแบบนี้นะครับเรามาจากป่านะครับ เดี๋ยวรออีกไม่กี่วันมันคงจะ แตกใบออกมานะครับ เป็นบอนกระดาษป่านะครับ ต้นเขาเนี่ยจะต้นใหญ่มากใบจะใหญ่มากครับอันนี้ อันนี้ขนาดมันยังเล็กอยู่นะครับ มันยังไม่ใหญ่มากถ้ามันใหญ่มันจะใบจะใหญ่กว่านี้อีกครับ อันนี้เราเอามาปลูกไว้ที่บ้านนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นลายขนนกนะครับเป็นลายขนนก ครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ เป็นบอนกระดาษเขียวนะครับ อันนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นะครับ เอามาปลูก ได้ประมาณสิบห้าวันนะครับ บอนกระดาษสวยๆนะครับใบใหญ่ๆ อันนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าบอนกระดาษที่เรามาจากป่าเราก็ปลูกที่บ้านได้นะครับ ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ อีกหน่อยเราจะเอาลงกระถางใหญ่นะครับตอนนี้ให้มันอยู่ดินก่อนนะครับ ให้มัน อุดมสมบูรณ์ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะเอาใส่กระถางใหญ่ๆนะครับมันจะสวยดีนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ อี พี นี้ก็เอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับ